สวัสดีค่ะ พบกับออมอีกเช่นเคยนะคะ แม่หมอออมโชคดีมหัศจรรย์นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านคำทำนายไพ่เกี่ยวกับความรักกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อการอ่านคำทำนายไพ่ก็คือ การตอบกลับ จากคนรักของคุณนะคะ การตอบกลับจากคนรักของคุณในอนาคตนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับแต่สิ่งดีๆพลังงานดีๆกลับไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่อใจก็ปล่อยมันไปนะคะ ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวแม่หมอจัดการเองนะคะ คนที่ยังโสดนะคะ หรือคนที่รอคอยใครสักคน คนที่เชื่อศรัทธาว่า คนรักของคุณ คนคนนั้น คนที่เกิดมาเพื่อคุณมีอยู่จริงนะคะ เราขอใช้ไพ่นี้ทั้งการอ่านพลังงานแล้วก็การอ่านคำทำนายนะคะ เรามาดูพลังงานความรักของคุณกันบ้างนะคะ ว่าคุณคนที่รอคอย คู่แท้นะคะ รอคอยการมาคู่แท้ของคุณเนี่ย มีพลังงานยังไงกันบ้างช่วงนี้ ขอสามใบพอนะคะ สั้นๆ โอ้โห เป็นคนที่รักอิสระนะคะ โสด บางคนโสดสวยและรวยมาก โสดโสดสวยๆหล่อๆนะคะ เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนรักอิสระมาก ไม่ชอบการจำกัดอะไรเลย ไม่ชอบการบังคับ ไม่ชอบอยู่ในกรอบเท่าไหร่นะคะ ขอสามใบ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ ชอบการเดินทาง บางคนชอบท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่า คุณอาจจะมีอะไรกลัวในบางสิ่งบางอย่างนะคะ การทำงานไหมนะคะ กลัวว่าทำงานแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ แต่สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็คือ การมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ความมั่นคงในด้านชีวิต ตอนนี้คุณห่วงแค่ว่า ชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ต่อให้คุณรักความอิสระนะคะ หรือคุณเป็นโสดมานานนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน เพศหญิงหรือเพศชาย หรือพลังงานหญิงพลังงานชายนะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่า มันกลัวความไม่มั่นคงอะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักคือ คุณอาจจะกลัวความรักก็ได้ บางคนผิดหวัง มาก่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบ โอ้โสดมานาน ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ สนใจแต่เรื่องการงาน การท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณเนาะ การ การงานและการเงิน การท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะ ในชีวิตของคุณ ความรักคุณยังไม่ได้จะหวังเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะว่า คำตอบกลับจากคู่แท้ของคุณ คืออะไร อุ้ย The Sun เพื่อนๆ The Sun ขึ้นมานะคะหกดาบ The Sun โอ Temperance คู่แท้ของคุณกำลังจัดการชีวิตของเขาอยู่นะคะ เชื่อไหมว่าอีกไม่นานคุณจะได้เจอเขา แต่ถ้าพายเรือมาเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลก็อาจจะใช้เวลาหน่อย เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะต้องเดินทางมาพบมาเจอคุณ โอชาวต่างชาติเด่นมากๆเลยนะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง หกดาบเนาะ คนไกลคนต่างชาติต่างแดนข้ามน้ำข้ามทะเลมา Temperance จริงๆ อีกไม่นานนะคะ เอาเป็นว่ามันไม่ใช่พลังงานของทุกคนเนาะ มันเป็นเฉพาะบางคน เฉพาะเจาะจงในบางคนนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีศรัทธาว่ามี เขาจะ มาเจอคุณอีกไม่นาน มันมีการเดินทางจริงๆนะ หรือไม่งั้นเขาอาจจะอยู่อา อาจจะอยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็อาจจะเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำ มีทะเล สายลมและแสงแดดนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเพิ่งเจ็บหรือว่าผิดหวังจากความรักมา หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรในชีวิตของเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ไหว หรือทำให้รู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขาพัง เขากำลัง move on เขากำลังเยียวยาตัวเองนะคะ แต่ครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของเขาเลย ถ้าเขาไม่เจอเหตุการณ์นี้ เขาจะไม่ได้มาเจอกับคุณนะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้เขามาเจอกับคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณได้พบได้เจอคนคนนั้นนะคะ ถามเขาเลยนะ อุ้ย เห็นไหม สี่ไม้เท้านะคะ ครอบครัว ความรัก ความมั่นคง บางคนเขาเพิ่งเลิกล้าง เลิก เลิกราหย่าร้างกับคนรักนะคะ หรือครอบครัว สามีภรรยานะคะ ฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็น พ่อไม้แม่ไม้ได้ พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ แม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ เนี่ย เขาเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มานะคะ หรือชีวิตพังด้านใดด้านหนึ่ง ด้านการเงิน ด้านการงาน หรือด้านความรักนะคะ แต่เป็นเหมือนความรักอะ่ะ เพราะมันขึ้นทั้งครอบครัว ขึ้นทั้งสามดาบนะคะ เขากำลังเยียวยาตัวเองนะ ช่วงนี้เขาอาจจะยังไม่ ไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลย เขาคิดถึงแต่ การที่เขาจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ยังไงนะคะ ถ้าใครเชื่อในเรื่องความรักนะ หรือเชื่อในเรื่องคู่แท้ หรือการได้พบเจอกันนะคะ ขอให้คุณ ส่งพลังใจให้เขาด้วย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไร แล้วมันก็หนักหนามากๆ ขอให้คุณบอกเขาว่ายังมีคุณอยู่ ถ้าคุณเชื่อนะ สำหรับคนที่เชื่อและศรัทธา เพราะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ คุณจะไม่มีวันได้พบเจอกับเขา บอกไว้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่จบเหตุการณ์นี้ คุณกับเขาจะไม่ได้เจอกัน บางคนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อาถ้าดูหมอดูก็อาจจะบอกว่าคุณอาภัพรักก็ได้ แต่ดูหมอดูก็อาจจะบอกว่าคุณอาจจะได้พบเจอกับต่างชาติ หรือเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีคู่ยาก ฉะนั้นถ้าไม่ไม่เกิดเหตุการณ์เนี้ย คุณก็จะต้องรอเขาต่อไป นะคะไพ่ Temperance มาคือการเยียวยา ถ้าเขาเจอกับคุณนะคะ ถ้าเขาได้พบได้เจอกับคุณ ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไป ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะคะ บางคนอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาก็ได้นะคะ หรือบางคน ก็ อาจจะอยู่ที่นี่แหละนะคะ แต่อาจจะมีการไปไปมามาระหว่าง สถานที่คุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณพบกับเขาแล้วได้เจอกับเขาแล้วคุณจะมีแต่ความสุข เป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านนะคะ ถึงแม้คุณจะได้อยู่ด้วยกัน อย่างตามประเพณีหรือว่าอยู่ด้วยกันไปก่อน คุณก็จะได้รู้สึกว่าเหมือนคุณได้กลับบ้าน อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ มันไม่ใช่คำว่าบ้านในในที่นี้บางครั้งมันไม่ใช่บ้านที่เป็นสถานที่ แต่มันเป็นความปลอดภัย เป็นความอบอุ่นใจนะ บ้านขึ้นมาตรงกับ The Sun นะคะ บ้านที่ไม่ใช่สถานที่ บ้านที่เป็นคน บ้านที่เป็นความรู้สึก คุณพบเจอเขาแล้วคุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน รู้สึกเหมือนได้พบเจอคนที่แบบ คุณรอเขามานานมากๆอะ แล้วบางคนก็อาจจะหมดศรัทธาไปแล้วจนมาเจอคลิปนี้นะคะ ที่คุณจะเชื่อมั่นศรัทธาอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีคู่ของคุณ คุณมีคนที่เขา ตามหาคุณอยู่นะคะ คุณมีคนที่เขา พร้อมที่จะรักและก็ดูแลคุณ เป็นพลังงานที่ดีมากๆอ่ะ มันออกจากความเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะ ที่กำลังเผชิญหน้ากับ สถานการณ์ความรักอยู่ หรือสถานการณ์ในชีวิตอะไรบางอย่างที่คุณกำลังจัดการอยู่ ถึงแม้คุณคิดว่ามันจัดการได้ คุณคิดว่าคุณเอาอยู่ แต่ความรู้สึกลึกๆในใจอะค่ะ มันยังติดอยู่ ฉะนั้นขอให้คุณปลดปล่อยพลังงานความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวด สิ่งใดที่คุณเจออยู่ สิ่งใดที่ทำให้ชีวิตคุณกำลังเจอความเปลี่ยนแปลงอยู่ณตอนนี้นะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเพื่อทำลายอัตตาตัวตนของคุณ บางคนมีอีโก้เยอะ บางคนติดคิดเยอะคิดมาก บางคน มองแต่เรื่องของตัวเองนะคะ ฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับเขาหรือกับคุณ มันเกิดขึ้นเพื่อทำลายอัตตาตัวตน ทำลายความคิดที่อยู่ในกรอบ บางครั้งความรักครั้งนี้มันอยู่นอกกรอบ บางครั้งความรักครั้งนี้มันอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ที่คุณวางไว้ นะคะ แต่ถ้าคุณเจอกันแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้เพราะแบบนี้นี่เอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อส่งคุณกับเขามาเจอกัน นะคะ ขอดูอีกสักสามใบ คำตอบของคู่แท้ของคุณนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร ส่งกำลังใจให้เขาหนักๆนะคะ ส่งกำลังใจให้เขาเยอะๆนะคะ หรือถ้าคุณเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ ขอกำลังใจจากเขา เพราะคุณกับเขาสื่อสารถึงกันได้ มันเป็นพลังจิตอะค่ะ แปดไม้เท้า เขากำลังทำงานอยู่นะคะ เขากำลังมุ่งมั่นสร้างชีวิตสร้างอนาคตอยู่ อีกไม่นาน คุณกับเขาจะได้เจอกันจริงๆ อ่า อีกไม่นานจริงด้วย บางคนพบกับปรับฉับพลัน แค่แปดไม้เท้าก็ยังเป็นอะไรที่มันดูแบบเป็นวัยแบบก้าวกระโดดแล้วนะ มาเจอ Tower อีกนะคะ มาเจอ The Tower คุณกับเขาจะได้พบกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งนะ ประสบการณ์ครั้งนี้มันจะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้น เขาก็เช่นกันค่ะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ ความรักของคุณ มันถูกปกป้องด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณบอกเลยว่ามันเป็นแผนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้คุณกับเขาได้พบเจอกัน เขาอยากบอกคุณว่าเขาก็รอคุณอยู่ เขารู้ว่าคุณมีอยู่ เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของคุณนะคะ บางคนนะก็ยัง ถึงแม้เป็นคนที่ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ปลีกวิเวก เป็นคนที่ปลีกวิเวก แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครอะ่ะ แต่เชื่อไหมว่าเขาก็ยังมีความหวังในใจว่าเขาจะได้พบเจอกับคนคนนั้นนะคะ เป็นไพ่ฤาษีมาเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักสงบ เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว เป็นคนชอบแสวงหาความรู้ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นคนให้ความรู้ได้ เป็นคนที่ให้คำปลอบใจคนอื่นได้ ไม่ว่าจะจากงานของเขา จากคำพูดของเขานะคะ หรือจากบุคลิกของเขาเองนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณอีก ขออีกสามใบ <laughs> ว่ามันรู้สึกว่ามีอะไรที่เขาอยากพูดเยอะแต่เขาไม่พูดอะ นิ่งๆเงียบๆ เนี่ย พลังงานคนไกลจริงๆนะคะ The Chariot คนคนนี้นะคะบอกว่า โอ้โห เขากำลังเดินทางมาหาคุณ อีกไม่นานคุณกับเขาจะได้พบเจอกัน รอหน่อยนะคะ เขาบอกรอหน่อยนะ เขาเหมือน อันนี้เป็นนักรบอะนะคะ Chariot ก็คือเป็นแม่ทัพ เขาผ่านประสบการณ์ในชีวิตโชคโชนมา คนนี้อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนราชการก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ชอบเดินทาง หรือเป็นหลักๆเด่นๆ ต่างชาติต่างภาษามาแรงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย หรือเป็นพลังงานเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ อาจจะเป็นคนไทยในต่างแดนก็ได้นะคะ หรืออาจจะไปเจอกันไปเที่ยวแล้วไปเจอกันในต่างแดนก็ได้นะคะ โอ้มันเจอกันด้วยการเดินทางอ่ะ คุณจะเจอกันด้วยการเดินทางอ่ะ ถ้าคุณไม่ออกเดินทาง คนคนนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอก็ได้นะ ออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปเปลี่ยนพลังงาน ไปเปลี่ยนสถานที่บ้าง ขออีกสองใบค่ะ อุ้ย เขาจะมามอบความรักความจริงจังความจริงใจให้กับคุณมาถึงชัดเจนเลยคุณจะรู้เลยนะคะมาพร้อมกับเงินทองมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย โหสุดๆอ่ะเขาจะไม่ให้คุณลำบากเลยอ่ะ เพราะว่าคนกับเขาเจอกันอาจจะเป็นการเจอกันที่ช้า นะคะช้านี่หมายถึงว่าด้วยอายุก็ได้นะคะหรือ คุณอาจจะผ่านประสบการณ์ความรักมาสักระยะหนึ่งจาก ใครจากคนรักเก่าๆคนรักเดิมๆจนคุณรู้สึกว่าไม่อยากมีอ่ะ เขาก็จะมานะคะขออีกหนึ่งใบค่ะโอ้เป็นพลังงานดีมากเลยอ่ะ สองเหรียญ เป็นพลังงานที่ บางคนเป็นคนเก่าจริงๆนะ บางคนเป็นคนเก่าที่วนกลับมานะคะ คนคุณอาจจะเคยเจอกันแล้วก็ได้ หรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่อาจจะอยู่ในสังคมเดียวกับคุณสายงานเดียวกับคุณอาจจะได้พบได้เจอ ได้เดินสวนทางกันแต่ก็เออไม่เคยได้สนใจกันครั้งนี้คุณจะสะดุดตา คุณจะสะดุดตาสะดุดใจเขามากนะคะหรืออย่างที่บอก คนในอดีตในคนในอดีตชาติวนกลับมาพบเจอคุณ แล้วแต่ความเชื่อนะคะอันนี้ จริงๆมาด้วยเหรียญเลยมาด้วยเงินทองเลยหรือถ้าเป็นความรักไม่ชัดเจนนะเขาจะมาชัดเจนคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเขาจะกลับมาชัดเจน ทั้งคำพูดและการกระทำนะคะเดอะซันก็มาอุ้ยไม่ว่ายังไงนะไม่ว่าคุณจะเจอความรักยังไงมานะคะคู่แท้ของคุณคู่บุญคู่บารมีของคุณนะ เขาเป็นคนที่แบบ บุญหนักศักย์ใหญ่บารมีสูงมากๆจริงๆฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำนะคะก็คือสร้างคุณงามความดีแล้วก็ อยู่ในพลังงานบุญพลังงานบวกใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองแล้วคุณจะเป็นแสงสว่างกับผู้อื่นด้วยคุณเหมือนกระจกสะท้อนอ่ะ คุณเป็นแบบไหนคุณจะได้คนแบบนั้นนะคะคุณรักตัวเองแบบไหนเขาจะรักคุณแบบนั้นมากๆเช่นกันนะคะ โอ้ยพลังงานใต้ไพ่ เป็นคนที่โอ้พบเจอกันแล้วคุณจะแบบปิ๊งกันเลยอะ หลงไหลได้ปลื้มกันเลยถูกชะตาต้องใจกันได้เลยเนี่ยเป็นคนเดทนะคะเป็นคนที่กลับมาจริงๆนะ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะเป็นคนพิจิกก็ได้นะ โอ้สุดยอดห้าเหรียญก็มานะคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้เป็นคนที่เกิดธาตุลมก็ได้นะคะ เมษได้เนาะ อือฮะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะจะเป็นการเริ่มต้นเนี่ยเป็นเดอะซันกับหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆคุณพบเจอกันแล้วชีวิตจะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ มากๆเลยจริงๆ ขอให้คุณรับพลังงานคู่แท้นะคะ ตอบกลับ กับคุณนะคะ ให้คุณรออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แบบตัวคุณเองนะคะ เป็นตัวเองให้ดีที่สุด รักตัวเองให้มากๆ เห็นคุณค่าตัวเองให้มากๆ แล้วคุณกับเขาจะได้พบกัน นะคะ ขอให้คุณรับพลังงานความสุข ครั้งนี้นะคะ ความรักดีๆครั้งนี้ รักแท้ รักที่มั่นคงจริงใจ รักที่คบกันแล้วมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ ส่งเสริมกันในทุกๆด้านเลยเนี่ย ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ ขอให้คุณเจอความรักที่ดี คนรักที่ดี คนรักที่ซื่อสัตย์จริงใจ อยู่ด้วยกันยิ่งมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอให้ความดีงามและความรักคุ้มครองคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ